ตัวละครตัวนี้นะคะ เป็นตัวละครที่ครองสถิติการตุยเย่สูงที่สุดในเรื่อง Happy Tree Friends ถึง แปดสิบห้า ครั้งค่ะ Cuddles นะคะ หรือว่าเจ้ากระต่ายตัวสีเหลืองที่เราเห็นในเรื่อง Happy Tree Friends บ่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครเคยดูเนี่ยจะรู้เลยว่าน้องเนี่ยมีนิสัยที่แบบว่าน่ารักไร้เดียงสาขนาดไหนชอบผจญภัยหรือว่าอยากรู้อยากเห็นขนาดไหนนะคะ ซึ่งด้วยนิสัยความเป็นโลกสวยของนางเนี่ยก็เลยทำให้นะคะนางเนี่ยตุยเย่โดยที่ไม่รู้ตัวอยู่บ่อยครั้งนะคะ แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือ Cuddles เนี่ยจำได้แทบทุกครั้งเลยนะคะ ว่าตัวเองตายยังไงอะแต่ว่าแกถามว่าแคร์ไหม ไม่ <laughs> นางท้าทายกับระบบนะคะทุกคน ด้วยนิสัยที่น่ารักของเจ้ากระต่ายตัวสีเหลืองนี้นะคะทำให้นางเนี่ยเป็นตัวละครที่มีสินค้า goods merchandise ต่างๆเนี่ยเยอะที่สุดถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆนะคะ แล้วก็กลายเป็น iconic ของเรื่องนี้ไปเลย ก็ใครชอบตัวละครตัวไหนนะคะ แบบมาเมามอยพูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะคะ วันนี้ไปละ bye.